สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องบุญนำโชคทุกท่านทุกคนค่ะ เอาคลิปนี้ก็มาพบมาพ้อกับเซียนส่องอีกคือเก่าเหมือนเดิมค่ะคุณพ่อคุณแม่สำหรับคลิปนี้นะคะเซียนส่องก็มีแนวทางดีๆนะคะ ที่ดีที่เด็ดนะคะ ตัวเลขดีๆมาฝากคุณพ่อคุณแม่อีกคือเก่าเหมือนเดิมค่ะ จังใดก่อนที่เฮาสิเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางในคลิปนี้เนาะไผเข้ามาแล้วก่อนอื่นนะคะเซียนส่องก็ฝากทุกท่านทุกคนนะคะ ฝากซอยกันกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กันก่อนค่ะ เพื่อเป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกัน กดไลค์กดแชร์แล้วนะคะ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งใหม่ยังบ่กดติดตามบ่กดกระดิ่งกะฝากกดไว้นำแน่นะคะ เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปดีๆ แนวทางเด็ดๆเนาะที่ทางช่องได้นำมาฝากทุกๆมื้อค่ะ ช่องบุญนำโชคนะคะ มีที่ดีที่เด็ดหลายแนวทางนะคะ เอามาฝากเอามาแบ่งปันทุกมื้อทุกเว็นเลยนะคะมื้อนี้นะคะเป็นวันจันทร์เนาะคุณพ่อคุณแม่นะคะกะทางช่องบุญนำโชคก็มีแนวทางเลขลาวคือกันเนาะจันทร์พุธศุกร์นะคะ จะมีลาวพัฒนา มื้อใดมีลาวพัฒนานะคะ เซียนส่องนะคะ ช่องบุญนำโชคนะคะก็บ่ลืมที่จะเอาแนวทางมาฝากมาตอนค่ะ ได้ลงไปแล้ว2คลิปแรกค่ะนะเป็นในส่วนแนวทางลาวนะคะ คลิปแรกจะเป็นของผู้เฒ่านำโชคเนาะและก็คลิปที่2มัดร่วม4สำนักนะคะ ใครชื่นชอบในสวนลาวพัฒนานะคะ อยากหาแนวทางกำลังมองหาตัวดีตัวเด็ดอยู่กะ ฝากเข้าไปเบิ่งเข้าไปพิจารณานำแน่บาทที่นี่คลิปนี้นะคะ หลังจากจบแนวทางเลขลาวเสร็จแล้ว ก็จะพาคุณพ่อคุณแม่มาตามต่อรัฐบาลไทยค่ะ บอกได้เลยว่าทีเด็ดในคลิปนี้นะคะ เป็นในส่วนแนวทางที่เพิ่นให้ตัวเลขมานี่นะคะ ฟันบนหนึ่งหางล่างหนึ่งหางว่าสั่นแนวทางนี้นะคะ ก็คือแนวทางจากเจ้าของตัวเลขครูมหารวยค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะจำกันได้บ่นะคะ เพิ่นจะได้เลขวิ่งจากนายมานะคะ ได้เลขวิ่งบนมา1เม็ดนะคะ เลขวิ่งล่าง1เม็ดนะคะ แล้วก็จะจับคู่มาให้เนาะบน4หางล่าง4หางประมาณนี้ในแต่ละงวดนะคะ งวดนี้นะคะ บอกเลยว่าความมั่นใจนี้ ยิ่งกว่าทุกๆงวดที่ผ่านมาค่ะ คุณพ่อคุณแม่เพิ่นฝากว่าบอกว่างวดนี้มั่นใจมากนะคะ พร้อมเน้นให้เลยนะคะ บนหางเดียวล่างหางเดียวนะคะ จังใดก็ต้องมาลุ้นกันว่ามันจะเป็นจังใดนะคะ จะกลับมาเดินกลับมาเข้าอีกบ่นะคะโดยความที่งวดที่ผ่านมาเนาะนายเพิ่นฝากมาบอกว่า สิพาเอาขึ้นทบต้นทบดอก เพราะว่าเลขวิ่งงวดเมื่อกี้นะคะหลุดนะคะหลุดทั้งบนทั้งล่างค่ะคุณพ่อคุณแม่บ่เคยเป็นมาก่อนนะคะ เพิ่นก็เลยคิดว่างวดนี้ยังไงนะคะต้องมีเขามีเดินนะคะ อาจจะเขาทั้งเลขจับคู่อาจจะมาทั้งบน อาจจะมาทั้งล่างนะคะ ยังไงก็เตรียมตัวรอลุ้นเนาะถ้าคุณพ่อคุณแม่นะคะมักคู่ใดเห็นตัวเลขแล้วตัวใดเป็นตะคือเป็นตะมากะ ฝากคอมเมนต์บอกเซียนส่องนำแน่นะคะ เพื่อหาชื่นชอบเพื่อกันจะได้ไปหาลอตเตอรี่ไว้สันดอก อ่ะ เตรียมสมุดปากกาได้เลยนะคะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะสิพาจวดจาดฝาดยาวเลยสำหรับแนวทางนี้ก็คือแนวทางเลขนายใหญ่ให้มานะคะเลขนายให้มานี่คือเป็นเลขวิ่งเด้อคุณพ่อคุณแม่เซียนส่องจะอธิบายแบบนี้ก่อนนะคะ เจ้าของตัวเลขนะคะคู่มหารวยนะคะเพิ่นจะได้ เลขวิ่งมานะคะก็คือเลขวิ่งเนี่ย ได้มาจากนายอีกที่หนึ่งนะคะเป็นบนเป็นล่างแยกมาให้แล้วก็ทั้งที่ผ่านมาค่ะคุณพ่อคุณแม่ก็คือเพิ่นบอกบนมันเป็นบนอีหลีนะคะบอกล่างเป็นล่างนะคะว่ายังบ่เคยสลับกันนะคะแล้วก็เข้ามาตลอดนะคะบางงวดก็เข้าบนบางงวดก็เข้าล่างก็เคยมีนะคะมาทั้งบนทั้งล่างก็มีนะคะมีแต่งวดเมื่อกี้นะคะที่มันหลุดไปก็ย่อมว่ารับว่าหลุดเนาะคุณพ่อคุณแม่เขาเข้ากับว่าเขาคือว่าหั่นล่ะ แต่คือจังที่บอกงวดนี้นะคะเพิ่นจะเอาคืนนะคะเพิ่นสิเอาทุนเพิ่นคืนสำหรับงวดเมื่อกี้นะมันบ่เคยพลาดมันบ่น่าพลาดงวดนี้ต้องเอาคืนให้ได้นะคะก็เลยขัดมาให้แล้วนะคะจับตามองเลขวิ่งให้ดีๆถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่ไม่ชอบตัวที่เขาจับคู่ก็ลองเอาเลขวิ่งไปเมื่อยไปแล่นหรือไปหาโตดีโตเด็ดนะคะที่มีอยู่แล้วนะคะหรือไปติดตามสำนักอื่นๆกันลองจับประกบกันเบิ่งค่ะอ่ะถ้าของทางช่องบุญนำโชคนะคะถ้าเสียเส้นซองแนะนำว่าควรสิเอาไปประกบกับไผนะคะช่วงนี้ผู้ใดแม่นก็คือหนึ่งเลยนะคะพอศรีสะเกษนะคะเพิ่นให้เลขวิ่งมาเข้ามา7งวดติดแล้วนะคะคุณพ่อคุณแม่ลองเอาเลขวิ่งที่นายให้มาเนี่ยไปประกบเบิงนะคะว่ามันเป็นตะคือบอแล้วก็อีกสำนักหนึ่งนะคะก็คือเลขวิ่งแม่นๆนะคะกับเข้ามาหา6งวดแล้วคือกันนะคะลองเอาไปจับประกบกันดูนะคะถ้าเกิดว่าถืออกถือใจนะคะไปลองหยิบลอตเตอรี่เบิงนะคะหาโชคหาหมานเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะอ่ะโอเคนะคะออกมา ใจคือว่าสิบ่เว้าหลายใหญ่ห่างว่าซั่น อธิบายสู่ฟังหรือซื่อดอก ขอหนูอธิบายให้ฟังหน่อยนะคะ คู่มหารวยค่ะใส่ซื้อเก่านี่ละนะคะเพราะว่าเจ้าของตัวเลขเพิ่นมักซื้อนี่นะคะเพิ่นอยากให้ใส่น้ำนี่เนาะ เมยอ68นะคะ วันนี้นะคะสำหรับเลขวิ่งนะคะนายไหมานะคะสำหรับชุดบนค่ะ บอกว่ารัฐบาลไทยนะคะเลขบนในงวดนี้นะคะ ต้องมีเลข8ว่าสั่น เพิ่นฟันวิ่งบนไปที่เลข8ค่ะบนวิ่ง8นะคะ จับคู่มาให้นะคะ4หางเนาะ คู่บน4หางก็มีนะคะถ้า8สิมาเนี่ย ก็คือสิมาที่86นะคะ83 82 แล้วก็ 85 ค่ะ 86 83 82 85 มีเน้นหางเดียวแค้นๆมาให้ด้วย เดี๋ยวอย่าฝ่าวขอเขียนลางก่อนเดี๋ยวสิบอกว่าเพิ่นเน้นตัวใด มาที่นี่มาเบิ่งในส่วนลางนะคะ เลขวิ่งลางที่นายไหมานะคะ งวดนี้1เมษายน68ฟันวิ่งล่างไปที่เลข6ค่ะ วิ่งล่าง6นะคะ จับคู่มา4คู่4หางเหมือนกันนะคะ มี66ค่ะ63 62แล้วก็65ค่ะ66 63 62 65นะคะ พร้อมเน้นมาให้1หางแค้นๆเหมือนกันนะคะบนหางเดียวล่างหางเดียวคุณพ่อคุณแม่อัดได้อัดหนักๆว่าสั่นเด้ สิถืออกถือใจ FC บอนะคะถ้าหูโตเน้นแล้วถือใจคอมเมนต์มาบอกเซียนส่องแน่ว่าชื่นชอบอีหลีบอมักคือเพิ่นบอนะคะถ้าคุณพ่อคุณแม่มีดวงสมพงษ์กันนะคะบอกเซียนส่องเม้นโตนี่ละลูกนะคะดวงเข้ากันปึ๊บปั๊บหนูไปหยิบไปจับลอตเตอรี่ไว้ถือกน้ำกันเฮ็ดจังไดคุณพ่อคุณแม่ เนาะจะไม่เฮ็ดคือตีเพิ่นว่าอ่ะสำหรับชุดบนนะคะเน้นไปที่เลข85ค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ส่วนเลขล่างก็ตามคาดนะคะเน้นหนักฟันหางเดียวไปที่เลข65นั่นเองค่ะอ่ะลองเอาไปพิจารณาดูค่ะชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะตัวเลขแนวทางนะคะที่เซียนส่องเอามานำเสนอในมือนี้นะคะเพื่อหวังว่าอยากให้ทุกท่านทุกคนนะคะเอาไปใส่ให้เกิดประโยชน์เนาะเอาไป วิเคราะห์พิจารณาเบิ้งนะคะถ้าคุณพ่อคุณแม่ชื่นชอบก็ค่อยหยิบค่อยจับนะคะหนูก็บ่ได้บอกดอกว่ามันสิมาแท้บ่มาแท้เพราะหนูก็บ่รู้นะคะหนูบ่แม่นนางฟ้าเทวดาเพราะสิได้รู้อนาคตนะคะและกาเจ้าของตัวเลขเพิ่นกะได้ตัวเลขแนวทางดีๆมาแบบนี้นะคะมันก็มีบางงวดเข้าบางงวดบ่เข้าแต่ที่จริงแล้วที่เพิ่นอยากเอามาแบ่งปันเพื่อหวังว่าเลขจะเข้านะคะให้ผู้ที่มาเบิงผู้ที่มาตามนะคะเอาไปหยิบไปจับแล้วโชคมานมีเงินมีทองใส่ความหวังดีมีแค่นั้นนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่บอกนะคะไม่มีใครล่วงรู้อนาคตค่ะคุณพ่อคุณแม่เพราะฉะนั้นเราเป็นคนดูแนวทางเป็นคนเอาตัวเลขนะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังวิเคราะห์ไต่ตองดูดีๆถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องตามถ้าชอบก็ค่อยจัดเข้าไปนะคะแค่นั้นเองเนาะ โอเคนะคะ และกันแนวทางนี้นะคะของเลขคู่มหารวยนี่เนาะ เพิ่นจะมีสูตรคำนวณของเพิ่นเองนะคะ เป็นอีกสูตรหนึ่งนะคะ สูตรที่ไม่ได้เกี่ยวกับเลขวิ่งนายหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ มีอีกสูตรหนึ่งก็คือเป็นเลขล็อกนะคะ เลขล็อกเก้าหางเนาะที่ให้มานะคะ แล้วก็ เน้นตัวตรงเท่านั้นบ่ต้องกลับนะคะ เดี๋ยวเซียนส่องจะนำเสนออีกคลิปหนึ่งนะคะ แล้วก็มีแนวทางเลข3ตัวของนายอีกรอบหนึ่งนะคะ ช่วงโค้งสุดท้ายนะคะสิมีมาให้ค่ะคุณพ่อคุณแม่คะฝาก FC ติดตามไว้นำแน่นะคะ ว่าจะเป็นตัวใดเนาะฝากคอยเบิงนะคะคอยเอาแนวทางนำแน่กับบ่แน่คือกัน งวดนี้นะคะ อาจจะมีแตกโป่งปางเป้งโป่งก็ได้นะคะ ใครจะไปรู้เนาะเฮงบอกเฮงคือเซนดี้เซียนส่อง <laughs> แต่หนูว่างวดนี้เป็นแต่คือของเพิ่นอยู่ดิทั้งบนทั้งล่างนะคะ ก็เป็นตัวเลขที่น่าสนใจมากๆนะคะ ทั้ง เลขบนเด่น8เนาะเลขล่างเด่น6นะคะกะ ส่งคืออยู่นะคะสิเอาไปล่องเสียงฝันมึงว่า แต่คือเสียงฝันบ่คือจากเทียแต่สันดีคือจังไดคือสิไปหาลอตเตอรี่ไว้อยู่ดอกนะคะมักน้ำเพิ่นอยู่โตเพิ่นเน้นนี่ล่ะ โชคโชคมันๆไปนำกันก็ดีเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะ ก่อนสิปิดคลิปนะคะกับฝากคำแน่ผู้ใดสนใจครีมนะคะ พร้อมส่งนะคะสั่งมาสต็อกให้แล้วว่าสิเป็นครีมหน้าสวยหน้าใสนะครีมกลางคืนครีมเขียวนะคะ ก็พร้อมส่งนะคะ กันแดด SPF 50 PA บวกบวกนะคะ ผสมรองพื้นกับมีมาแล้วสั่งมาตุนไว้ให้แล้วนะคะ พร้อมทั้งเซรั่มนะคะ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้ครีมหน้าสวยหน้าใสของเรานะคะ เพิ่มประสิทธิภาพให้ครีมรักษาฝ้าหละ และก็เพิ่มโตยามาอีกตัวหนึ่งในเซรั่มก็คือ ช่วยทำให้ริ้วรอยดูตื้นขึ้น ก็คือบอกง่ายๆลดเลือนริ้วรอยหั่นละคุณพ่อคุณแม่เฮ็ดให้หน้าตึงขึ้นว่าเถาะ ให้สนใจกะติดต่อมาสอบถามก็ได้นะคะ มีพร้อมส่งทุกอย่างเลยนะคะ 0940292674 เกือบเป็นลืมบอกเบอร์โทรนะคะ สนใจโทรมาก็ได้ แอดไลน์มาก็ดีนะคะเซียนส่องรอตอบอยู่เนาะ โอเคนะคะ คลิปนี้นะคะ ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เวลาหลายสมมาพาควรแล้วค่ะ เดี๋ยวจึงได้นะคะเข้าไปพ้อกันคลิปหน้าในส่วนแนวทาง เลขลับเลขล็อคกองสลากเลขสายในสั่งออกสายในสั่งล็อกประสั่นฝากติดตามไว้นำแน่นะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ